งงเลย คนเยอะ มาแล้ว
เลิศมาก
ข้าง500 ลูก
ฉลาดมาก คุณฉลาดมาก คุณฉลาดมาก ทางนู้นมองไม่เห็นเลย
นี่เขาอยู่นี่
ไหนไหนนี่ไง ไหนอ่ะ
นิ้วปากมือเรียกเมื่อกี้
สูงมากจ้ะ
เห็นแต่ ไม่เห็น
สูง ความพยายาม
จริง แล้วคือขอโทษด้วย บอกว่าจะใช้เปลืองเมมเลยไม่ใช่
หน้าแม่
สิ่งเป็นแม่มารอรับลูกหน้าโรงเรียน
สีหน้าแม่ที่มารอรับลูก
หน้าโรงเรียน
ดูชะเง้อ
นานนานนานนะนี่นานมากแล้วนะไม่เจอนะ มุมนั้นที่เราจากมา
แม่เพื่อนแล้วแบบ
ดูไหมลูก นี่คอยดูพี่ไบร์ทเอ้าทำไมแซ่พี่พา ไปมาแล้ว มันหล่อจังวะ ไปกำลังเดินออกมาแล้ว ดีๆยูนิตดีๆ เดี๋ยวพี่ไบร์ทเขาเดินมาทางนี้ ให้มันรู้ไปว่าแป้งอยู่ในโลก วัดดวงแล้ว เดินซื้อของแถวนี้เดี๋ยวพี่พัดซื้อ คือมือกูต้อง เห็นไหมคะ น้องใส่หมวกพี่เขาตลอดเลย เดี๋ยวรอน้องเดินมาแป๊บนึง หมวกพี่นี้พี่ยูนิคใส่หมวก ไม่ขออะไรเยอะ ขอกับ
อืม
วันนี้ไปเดินเล่นตรงนี้ เรียกพี่ไบร์ท เรียกสิเขาจะได้เดินมา เรียกพี่ไบร์ทเลย พี่ไบร์ทจะได้เดินมา ดูไหมดูไหม เนี่ยดูดิเหมือนจะนี่แล้วอ่ะ ใช่ปากต้องแบบ นี่กิน
Kaya ko
พี่ไบร์ทคะ ไบร์ทไปงานแอคเนสตูดิโอป่ะวันที่9
พี่ไบร์ทขอจับมือหน่อย
ขอมองหน้านานๆได้ไหม
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทขา
ใครอ่ะ
พี่ไบร์ท
ไปก่อน งงมาก
ยังไง ยังไง
ทุกคนอ่ะ
แล้วยังไง
คือตรง
ลายเซ็น
นู้นเราวิ่งมา
ตรงนู้น
ใช่โอเค ต้องขยับลงมา
ใช่ใช่ใช่
บอกเขาก่อนค่ะเดี๋ยวน้องไม่ได้เดิน พี่เดินไปก่อนหมายถึงว่าเดินไปให้เขาลงมาก่อน บายเซ็นให้ด้วย บายหล่อจังเลยอ่ะ
Right. Derek, do that.
พี่แนนอย่ารีบนะ เซ็นให้หน่อย บายไปงานแอคเนสตูดิโอป่ะวันที่9ไปเอ้า ขอชนมือได้ไหม ขอมองหน้านานๆได้ไหมอะคิดถึงอ่ะ
ได้ไหม ไม่ได้หรอ
ขอมองหน้านานๆได้ไหม
ได้แต่แตะมือ
ไปเลย
ได้แต่แตะมือ
งงมาก
ความหวังจะได้ลายเซ็น
ขอได้ไหมคะ
มีชีวิต ลูกนอนนี่
วิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ เก่งมาก ขอบคุณนะ
มาแต่มันก็โดนเบียดนั่นนะ สามมาก่อนโดนปั๊บ
ไห ไป
รถฟรีเฉพาะกิจมากเลย
เฮ้ย ฮะ บาย บาย บาย
บาย
บายบาย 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 บาย
หน้าร้อนหมดเลยอ่ะ ขอบคุณพี่อ้อมนะ ในที่สุดติ่งมา5-6 ปีรูปใบแรกลายเซ็นใบแรก ที่ไม่ใช่ประมูลนะ ที่ไม่ใช่ประมูลทำบุญ นี่ดีใจอ่ะ โอ้ ดีใจ โอ้ยมันต้องอย่างนี้ไบร์ทวินอย่างนี้ นี่ ได้ครบแล้ว ด้านหลังด้วย มีน้องมิกด้วย
ไป